ทุกคนมันเยอะนะครับผมจะต้องรีบสอนนะฮะโอเคนะพิมพ์มาใหม่แล้วกันเนาะนะครับสวัสดีครับน้องธัญรัตน์ยอดผาจาก Facebook ยังไม่เห็นครับพี่ศรีนะฮะสวัสดีครับพี่แก้มครับผม คุณจงเลือกเพื่อนในเวที่คุณกำลังจะเดินไปสวัสดีครับแม่ชวี คุณเดินไปคนเดียวบอกเลยมันอาจจะเหนื่อยจะท้อแต่ มีกัลยาณมิตรที่มี mindset คล้ายกันที่มีความคิดการกระทำ คุยกันรู้เรื่อง มันจะทำให้คุณ ไปได้ไวไปได้เร็วและไปได้แบบยั่งยืนโดยเฉพาะในเรื่องของการทำ TikTok มันคือสิ่งที่โลกกำลังจะเปลี่ยน คุณฟังดีๆนะ ยอดวิวดูตรงไหนคะแต่ละคลิปเหรอคะใช่ครับมันมียอดวิวบอกนะครับไปดูในคลิปได้เลยมันจะมีขึ้นเลยคนติดตามเราไม่เราจำเป็นต้องติดตามกลับไหมไม่จำเป็นครับบางคนมาติดตามเราชอบผลงานเราแต่ตัวเอง ไม่ได้ลงคลิปอะไรบางคนลงข่าวลบๆสื่อลบๆเราไม่ต้องติดตามกลับ ใช่ครับ คุณฟังดีๆนะ นี่คือโลกอนาคตและปัจจุบันมันกำลังเปลี่ยน มันจะมีกลุ่มคนอยู่สองกลุ่มกลุ่มที่โอเคเก็ตเข้าใจกับเราทำกับคนอีกโลกหนึ่งโลกเก่าที่ไม่ว่าเรากำลังทำอะไร ว่าเรากำลังยืนพูดหน้ากล้องทำยืนพูดคนเดียวทั้งวันไลฟ์สดทั้งวันอัดคลิปทั้งวัน เขาทำอะไร ไม่รู้ กล้ามใหญ่ขึ้นทุกวันใช่แล้วครับนี่คือโลกกำลังจะเปลี่ยนและเมื่อไหร่ที่เราเอาตัวเองมาอยู่ฝั่งที่โลกมันกำลังเปลี่ยนสวัสดีครับพี่ยินโลกที่มันกำลังเข้าไป มันละเอียดอ่อนมากใช่ครับ และโลกอนาคตมันเป็นแบบนี้ คุณอย่าไปพูดกับคนที่เขาไม่รู้เรื่องมันคนละโลกกัน ถูกต้องฮะ ขนาดแม่เขาคือคุณพ่อคุณแม่เขาไม่เข้าใจหรอกครับมารอบสองโอเคฮะ เขาบอกเข้าใจหรอกครับไปพูดกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือเพื่อนที่เขาไม่เข้าใจออนไลน์ว่าคุณจะมาไลฟ์สดทำไมคุณจะมาอัดมือถือทำไมคุณจะมาอัดคลิปทำไมเนี่ย บอกเลยใครที่ไม่เอาหน้าออกกล้องนะในยุคนี้ คุณจะอยู่ยากนะ แล้วจะอยู่ยังไงล่ะในยุคโควิดอย่างเงี้ยล็อกดาวน์แบบเนี้ย ไปทำงานไม่ได้เดินทางไม่ได้ คุณก็ทำออนไลน์สิครับเอาแล้วทำออนไลน์มันทำยังไงล่ะคุณก็เอาหน้าออกกล้องเอาความรู้ที่ตัวเองมี เอาอะไรก็ได้สิ่งที่คุณชอบรักถนัด เอามาลงออนไลน์เอามาลงกล้องให้หมดขอบคุณ ปุ่มไหนจากพี่สมัครครับคุณ get ไหมใคร get พิมพ์ get ใครไม่ get พิมพ์มา เพราะแต่ก่อนผมก็ไม่เข้าใจเมื่อไหร่ที่ไม่เข้าใจแสดงว่าเรายังไม่ได้ลงมือทำพรุ่งนี้จะไปออกกี้ จะออกหน้ากล้องเยี่ยมเลยฮะ เมื่อไหร่ที่คุณยังไม่เข้าใจคุณยังไม่ได้ลงมือทำ แต่เมื่อไหร่ที่มือ ที่คุณลงมือทำคุณจะเข้าใจมาเบิ่งคลิปเจ้าของเพิ่มเพื่อนตังสุดยอดครับ อืม ใช่ครับฟังดีๆนะแต่มันคือโอกาสยุคโควิดมันคือโอกาสโคตรโอกาส อย่างที่มันจะมีคนหนึ่งที่ถอยหลังเยอะมากจากอีกกลุ่มคนหนึ่งที่มองเห็นโอกาสในยุคโควิดแล้วเฮ้ยนี่คือโอกาสนี่คือโคตรโชคดีแล้วเขาจะไปแล้วเขาจะลุยก่อนแล้วเขาจะทำก่อนเขาไม่รอคนสำเร็จ มองวิกฤตเป็นโอกาส เกาอีหลีค่ะแม่นค่ะเออบางคนก็อยากทำใช่ฟังดีๆนะ แดงจังสี่ไหมจังเลือดแม่นครับคนสำเร็จไม่ว่าจะสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายออนไลน์ โลกออนไลน์ เขาจะเห็นวิกฤตเป็นโอกาส ไม่ว่าจะวิกฤตอะไรมากูเอาชนะเอ้ยผมเอาชนะได้หมดอะ พูดเก่งมากฝึกยังไงฝึกทุกวันฮะ บอกเลยถ้าคุณไม่มี mindset นี้นะคุณทำออนไลน์ไม่โต เพราะคุณจะมองเห็นแต่วิกฤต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  มองเห็นแต่สิ่งแย่ๆสิ่งแย่ๆสิ่งแย่ๆจนคุณลืมไปว่าในสิ่งที่แย่ๆมันเป็นไปได้ไหมมันมีสิ่งที่ดีอยู่ และมันเป็นไปได้ไหมในช่วงโควิดเนี่ยใครที่สร้างตัวได้ไวและมันเป็นไปได้ไหมในช่วงโควิดเนี่ยใครที่มีรายได้เยอะ มันอยู่ที่คุณเลือก มันอยู่ที่คุณ โลกใช่ฮะ มันอยู่ที่เรามันไม่ได้อยู่ที่ใครทุกคน เก็ตป่ะวันนี้สอนสอนแพงมากเลย และสิ่งที่ผมพูดนี้ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้แล้วมาพูดนะ ทำทำอยู่ตอนเนี้ย ลงคลิปอยู่ตอนเนี้ย ไลฟ์สดอยู่ทุกวันเนี้ย คุณคือคนหนึ่งที่เราดูนานมากใน TikTok พลังเยอะขอบคุณหลายๆครับผมจักรจันทร์ค่ะอ่าสวัสดีฮะครูค่าคีแพงคือกำลังฮิตในติ๊กในตอกซอย อ๋อคีแพงคือความรู้ที่ดีๆฮะขอบคุณผมหน่อยจากพี่สมัครครับใช่แล้วทุกคนต้อง ฝึกตัวเองใช่แล้วครับพี่ ใช่ และเมื่อไหร่ที่ เรามีกลุ่มเพื่อนกัลยาณมิตรที่ศีลเสมอกัน คุณจะไปได้ไกลคุณจะไปได้นาน ขึ้นสไลด์นี้เลย ไลด์จากอาจารย์บัณฑิต เออเห็นปะ ดูฮะดูดูเบิ้งครับคู่เสียสละแมนครับ จริงๆกลับมาแต่ฟิตเนสนี่กินข้าวนอนแล้วเนี่ยทำสบู่ กลับมาฟิตเนสผมบอกเลยผมนั่งทำสไลด์เป็นชั่วโมงเนี่ยเพื่อจะหาอันนี้เจอ คุณดูนะใครที่ไม่เข้าใจไปดูย้อนหลังในเพจอาจารย์บัณฑิตได้ เลือกเพื่อนที่มีศีลเสมอกันความคิดคล้ายๆกันยกอันเนี้ย สวัสดีครับพี่อ้อครับอืม เราดูได้จากเยี่ยมเลยครับแม่ปุ้ยบางคนยังไม่ได้ดูนะฮะไปดูได้ อันเขียวๆนี้เขาเรียกว่ากระดิ่งวิทยาศาสตร์มันมีคลื่นความถี่ มันมีคลื่นความถี่อยู่ เมื่อไหร่ที่คุณคิดบวกแบบเขียวๆแบบเนี้ย ไอ้เขียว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 เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันคือความความถี่คลื่นเดียวกันเมื่อไหร่คุณส่งความคิดดีๆออกไปคลื่นความถี่เดียวกัน ออกไปจากหัวของคุณ คุณจะไปทำให้อันเขียวๆเนี่ยมันสั่นสะเทือน ขี้แพง เมื่อจิตตั้งต้นเมื่อคุณสั่งความคิดออกไปว่าฉันมองโลกในแง่ดีฉันเห็นแต่สิ่งที่ดีๆฉันมองเห็นโอกาส คุณจะมองเห็นโอกาส และผมก็ทำแบบนั้น บางคนดูไม่เป็นไรนะดูไปก่อน ใช่ครับแม่ เนี่ย when you have positive thoughts เมื่อไหร่ที่คุณคิดบวกสวัสดีครับพี่คนใหม่นะฮะ จัดไปแม่ขอแคปจัดไป you have positive thoughts เมื่อไหร่ที่คุณคิดบวกเอ่อ green สีเขียวสีเขียวคิดบวกนะอ่าอะไรต่อเนี่ย คุณก็จะดึงดูดสิ่งที่คล้ายคล้ายกันทุกๆสิ่งที่ทุกอย่างเข้ามาในโลกของคุณ มันไม่ใช่ว่าคนนั้นไม่ยอมรับสภาพ ที่มันเป็นอยู่ตอนนี้เหรอไม่ใช่ มันอยู่ที่เขาเลือกมันอยู่ที่เขาเลือกที่จะมองมุมนั้น แล้วถามว่าเอ้าแล้วคนที่มองมองลบ เป็นสีแดงล่ะ เขาจะเห็นอะไร เขาก็จะเห็นลบๆแดงๆแบบนี้ และประเด็นคือเมื่อไหร่ที่เอากระดิ่งนะไปตีอันเนี้ยสีเขียวขึ้นความถี่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิรตซ์ไปดูในคลิป มันทำให้ไอตัวนี้สั่นไอตัวนี้สั่นไอตัวนี้สั่น สวัสดีครับโค้ชหลินมันคือคลื่นเดียวกันมันคือคลื่นเดียวกัน ไอตัวแดงๆเนี้ยมันไม่สั่นนะ มันคนละคลื่น สรุปง่ายๆคืออะไร ความคิดของคุณมีพลังทุกความคิดทุกคำพูดมีพลังเมื่อไหร่ไม่ว่าคุณจะบ่นต่อสถานการณ์โอเคครับพี่ต้นบ่นมองโลกในแง่ดี มีความสุข ขอบคุณอะไรต่างๆคุณก็จะได้แบบนั้นเข้ามารวมถึงพลังงานด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณคิด หนึ่งครั้ง มันจะมีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่กำลังคิดคล้ายๆกัน อีกรอบหนึ่ง เมื่อไหร่ที่คุณกำลังคิดถึงเรื่องดีๆเรื่องที่อนาคต รุ่งอนาคตมีความเป็นไปได้ ในโลกออนไลน์ใน TikTok มีผู้ติดตามเยอะ มีคลิปนางฟ้ามีคลิปเทวดามีคลิปยอดวิวเยอะ คุณก็กำลังสร้างความคิดคลื่นความถี่ออกไปแล้วเนี่ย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  คุณจะมองเห็นแต่หลักฐานแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นการเลือกเพื่อนศีลเสมอกันจึงสำคัญมากๆที่จะทำให้คุณได้พัฒนาตัวเองให้เก่งและปังดังใน TikTok ขี่แพง เก็ตบ่เก็ตพิมพ์เก็ตมา โอ้ยสอนฟรีขี่แพงอีหลีเนี่ยสอนฟรีนะเนี่ย ถูกต้องครับพี่พัดสอนคิดเหมือนกันไปด้วยกัน เอาคุยดีมามัวๆเด้ เนี่ยเอามาจากอาจารย์บัณฑิตเนี่ย แล้วก็ทำด้วยนะ และเมื่อไหร่ที่คุณคิดผมบอกเลย มันเป็นสิ่งที่ ปรับเอ่อปรับกันได้ทำกันได้แม่นเนี่ยคนลุกเรื่องมือเสาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ปรับกันได้เรื่องความคิดเนี่ยแต่ต้องใช้เวลา มันไม่ใช่ว่าจะมาคิดบวกวันนี้พรุ่งนี้จะคิดบวกเพราะว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาไง เราอะไรอย่างนี้สอนระบบการศึกษาไม่ได้สอนเราแบบนี้บอกเลยไม่มีหรอก ที่แบบอาจารย์บัณฑิตสอนเขาเขาไม่มีสอน นะฮะผมไม่อยากลงลึกขนาดนั้น แต่สิ่งที่อาจารย์บัณฑิตสอนอาจารย์ทำให้ดูทุกวัน และลูกศิษย์ที่เอาไปลงมือทำโอ ได้ผลลัพธ์กันเยอะแยะสร้างเงินเป็นพันล้านร้อยล้านแล้วมา ครูลุงครูสิตาเนี่ย ก็สร้างมูลค่าคนทั่วโลกนี้เป็นพันล้านแล้วนะ นะฮะนี่คือความจริง ใช่ ไม่ได้เฟก ไม่ได้เฟกอะไรตัวผมเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่เรามันอยู่ที่ทุกคนแล้วล่ะ มันจะคิดแบบไหนจะมองโลกยังไง สวัสดีครับพี่งามชีวา ทาง Facebook ด้วยนะครับ ใครที่ขอบคุณปุ่มไลค์ครับ ขอบคุณครับ ใครที่ดูไม่ทันเดี๋ยวนอนก่อนไปดูย้อนหลังได้ที่ Facebook บันทึกหน้าจอของทุกคนไว้แล้วเนี่ย Facebook ชื่ออะไรเดี๋ยวข้อความยาวๆผมผมแป๊บหนึ่งเด้อเดี๋ยวค่อยพิมพ์มาอีกรอบหนึ่งนะ แมนตอนนี้บอกเลยหิวข้าวแล้ว <laughs> ใช้พลังงานเยอะมาก น้ำยังไม่อาบกลับมาจากฟิตเนสนะฮะสวัสดีพี่ขวัญด้วยนะครับจาก Facebook กลับมาจากฟิตเนสก็มาเตรียมสไลด์ให้ทุกคนเป็นชั่วโมงเลยเนี่ยเห็นไหม อยากจะให้อ่ะอยากจะให้ทุกคนอ่ะ อืมนะฮะผมก็ง่วงทุกคนไม่ใช่แค่ทุกคนง่วง <laughs> นั่นแหละโอเคขึ้นสรุปเอ้ย มีสรุปไหมเนี่ย ไม่ได้ทำสรุปโอเคไม่เป็นไร สวัสดีครับพี่ตุ๊กตา ไปย้อนดูนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไอ้สไลด์ที่สอนเนี่ยผมก็จะเอาลง Facebook ด้วย Facebook ส่วนตัวนะครับคุ้มมากจ้าใช่ลืมทำสไลด์สรุปเพราะทำสไลด์เยอะขอบคุณบักทุเรียนได้หลายข่าวจากพี่โอปอครับผมสวัสดีลมพองจ่าสวัสดีขอบคุณ ลูกอมยิ้มนะครับกินข้าวดึกแท้ค่ะ <laughs> อยากจะกินก่อนอยู่แต่พยายามหาเวลา เพราะมันกินโปรตีนมาแล้วนะสุดยอดมากจ้ะโอเคครับอ่ะ ขออนุญาต ส่งดีๆนะใครอยากจะไลฟ์สดและไม่มีอุปกรณ์ไลฟ์สดอันนี้บอกเลยให้จากจริงใจ อุปกรณ์ไลฟ์สดครบสี่ชุดใครสนใจไม่ต้อง <laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวไปกินนะครับไปก่อนครูแบตหมดแล้วโอเคครับขอบคุณครับยินดีฮะสำหรับใครอยากไลฟ์สดปังดังใน TikTok ทุกคนไม่ต้องหาอุปกรณ์นะเตรียมมาให้แล้วตั้งแต่แว่นตานี่แหละเอาเปลี่ยนอันใหม่เนี่ย แล้วมังหลวงกระเพาะขอบคุณในไลฟ์ครับเปลี่ยนอันใหม่ก็ได้นะฮะจัดไป <laughs> สี่เหลี่ยม นะฮะ อุปกรณ์ทั้งหมดใช้เอง ใครสนใจ ซี เอฟ ทัก inbox คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์นะฮะ เป็นไรเปลี่ยนอันใหม่แล้วคือบอ <laughs> สวัสดีครับพี่แลบครับผมนะฟันดีครับโอเคฟันดีครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้อุปกรณ์ดีๆโอเคครับพี่นูริยะนะฮะอยากได้อ่ะอยากได้ทัก inbox คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ รวมหมดสี่อย่างเนี้ยคุณไม่ต้องไปสรรหานะไม่ต้องไม่ต้องไปหาเองว่าไหนถูกอันไหน เงินนะฮะ สิ่งที่ใช้ ขอบคุณครับเนี่ยสิ่งที่ใช้คือ ซี เอฟ ทำมาหมดแล้วดีแน่นอนรับประกันนะครับใครอยากได้ก็คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ทาง inbox นะครับพี่ใจได้จากครูครบแล้วค่ะอุปกรณ์ดีมากๆเนี่ยพี่ใจได้ไปแล้วนี่สุดยอดเลยนี่โว้ยการันตีมาแล้วเนี่ยนะฮะราคาแจ้งไม่ได้นะฮะทาง inbox นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะโดนช่วงนี้ผมไม่แจ้งราคาแล้ว เพราะว่าไปประชุมมาเดี๋ยวโดนเดี๋ยวผมซวยนะฮะ ผมไม่แจ้งราคาแล้ววันนี้เข้าประชุมกับแอดมินมาก็ระวังนิดนึงเรื่องของการแจ้งราคานะหน้าหน้าไลฟ์เนี่ย เพราะบางคนแจ้งได้ไงแต่ผมไม่อยากเอาแบบนี้มาเสี่ยงนะทุกคนฉะนั้นฉะนั้นใครอยากรู้ราคาอะไรต่างๆก็ ซี เอฟ แล้วก็คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์มันจะมีลิงก์บอกด้วย คลิกเข้าไปตรงคำว่าใต้ใต้ใต้โปรไฟล์อ่ะมันจะเป็นลิงก์ใช่ครับ ขอตัวแล้วครับผู้ที่ครับพี่สมัครนะครับ คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์แล้วก็จิ้มลิงก์เข้าไปนะครับอันนี้คือเรื่องอุปกรณ์ไลฟ์สดเด้อทีนี้ต่อมา เรื่องแมสเรื่องแมส นะฮะวันนี้มีส่งไปหลายชิ้น เรื่องแมสผ้าไทยทุกคนแมสผ้าไหม เลือกได้เลย ซี เอฟ อ่าคุยดีใส่จริงอันนี้แมสผ้าไหมเด้ไหมร้อยเปอร์เซ็นต์เด้ มีทุกลายทุกสีให้เลือกแต่ถ้าเราดูแบบนี้มันจะไม่เห็นอยากได้เบอร์ไหนก็คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ ไปขอดูในไลน์ในอะไรก็ว่าไปเดี๋ยวผมส่งรูปใหญ่ให้ดูและพิเศษนะใครที่ได้ไปแถมฟรีสายของคอบวกผ้ากองกันโควิดได้ด้วย คุณใส่แล้วเท่ไม่เหมือนใครอ่ะ อันนี้คือล็อตแรกนะฮะแมสผ้าไทยอัจฉริยะ กันโควิดมีผ้ากรองให้ สิบกว่าชิ้นนะฮะมีผ้ากรองให้สิบกว่าชิ้นนะฮะใครอยากได้แคปหน้าจอแล้วก็ ซี เอฟ นะครับเดี๋ยวให้ขึ้นสไลด์แบตหมดแล้วโอเคครับพี่ใจนะ อันนี้เบอร์ที่สองนะฮะ แถมฟรีสายของคอบวกผ้ากรองด้วยนะใครอยากได้ก็ ซี เอฟ ทัก inbox คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์นะครับ ในส่วนของแมสผ้าไทยเด้อแถมฟรีนะฮะแถมฟรีนั่นแหละนะครับส่วนในเรื่องของตัวแทนชอบชอบค่ะ ซี เอฟ ได้นะครับ ซี เอฟ ได้แม้กระทั่งแว่นตาเนี่ย แม้กระทั่งแว่นตาเนี่ยทุกคนสามารถ ซี เอฟ ได้นะฮะ <laughs> แม่นะฮะ อาละนะฮะหรือใครอยากเป็นตัวแทนเรื่องของสบู่ทักคลิก คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยอยากได้ดูลายไหนเพิ่มเติม ก็ สอบถามได้พี่โอปัวใช่ครับงามอีดีไม่คือไผ่เด้ เป็นแมสผ้าไทยจริงๆใส่แล้วโดดเด่นมีผ้ากองให้ด้วย ผืนหนึ่งใช้ได้ประมาณ ต่ำๆห้าเดือนนะผมใช้ <laughs> อีหลีห้าเดือนจริงๆเพราะมันทนสีมันไม่ลอกไง ห้าเดือนจริง คุ้มไปอีกนะ นะฮะแมสผ้าไทย อะไรนะอ๋อสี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 ไม่ซีดด้วยนะครับสีไม่ตกไม่อะไรนะครับ โค้ดอีทพี่อยากได้ได้ได้ครับคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์นะครับ เข้าไปในไลน์ใช่ไหมใช่ครับเข้าไปในไลน์ใส่โชว์ไหมเออไหม ผมก็ลืมใส่โชว์ <laughs> มันมีอยู่โอเคอะจัดไป โอ้ยมีตัวเทศอยู่เนาะผมกัน สงสัยหิวเข่า <laughs> สงสัยหิวเข่านี่นี่ของแท้ เอาสีชมพูก่อนเลยโอ้โห เอาสีชมพู ขอตัวนะครับครูได้ครับได้ครับขอตัวนะครับได้ครับ พี่ออดี้ได้ฮะเดี๋ยวใส่โชว์นะอันนี้เป็นสีชมพูสำหรับสาวๆชอบ สีชมพูออกอมม่วงๆนิดนึงนะฮะนี่นี่นี่ ป๊าดสีไหม รอรออีหลีเหรอเนาะ ทุกคนดู นี่นะ สุดยอดดู โอ้โหสุดยอดอีหลี นี่คือแผ่นกรองแผ่นกรอง เอา งามบ่งามบ่ สีชมพูบอกเลยสาวๆต้อง ซี เอฟ ใครอยากได้รายละเอียดเบอร์ไหน คลิกลิงก์ที่โปรไฟล์ คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ทักไปในไลน์เด้อนะฮะสวัสดีครับลูกพี่เอ้าลูกน้องไม่ได้ใส่เหรอครับ <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีคนล้อมห้องสวัสดีพี่ต้นนะครับอ่ะต่อไปสีม่วงสีม่วง ผู้ใดมักสีม่วงเด้อ ซี เอฟ ซี เอฟ นะมันมีหลายม่วงมันมีหลายโทนแม่นหล่อหล่อ สวยๆคือมันมีหลายโทนแล้วหอมด้วย หอมหอมใส่ไปพี่น้องเลยและมีวิธีการดูแลรักษาผ้าให้ด้วยนะฮะสวยมากค่ะใช่แล้วครับหายใจสะดวกไหมฮะสะดวกครับไอไอไอแผ่นกรองเนี่ยเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ที่ผมหายใจเนี่ยเพราะว่าผมพูดเยอะแล้วไง เนี่ยหายใจสะดวกครับมันไม่ได้หนาขนาดนั้นทุกคนเนี่ยมันบางๆเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีแผ่นกรองข้างในแบบนี้ด้วยนี่ หอมหอมครับ หอมน้ำหอมครับ หายใจสะดวกครับ หายใจสะดวกครับ มันก็มันก็คล้ายๆกับข้างในอ่ะ มันเป็นผ้านะทุกคนมันเป็นผ้า แล้วทีเนี้ยเวลาเราพูด นี่หายใจเนี้ยเมื่อพูดไปเมื่อพูดไปหายใจไปมันก็หายใจไม่ออกอยู่แล้วทุกคน บอกคือเนาะใส่ไปเบาไปยังสิ มันก็หายใจบ่ของมันได้แล้วแต่ว่าพูดก็ปวดออกทีนี่แต่พูดนิดหนึ่งมันก็ได้อยู่เนี่ยแต่ผมพูดมานานแล้วไงเนี่ยนะ หายใจออกไหมหายใจออกเนี่ยอันนี้สีม่วงทุกคนดูอ่ะดูใกล้ๆอย่างนี้ต้องซูมอย่างนี้ต้องซูมเอ้ยแบบ ต้องเอาแบบนี้เว้ย ต้องเอาแบบ มันให้เบื้องหลังนะ ต้องเอาแบบนี้สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวยสวย เอ ไอ จับหน้าไม่เจอ สวยนี่ทุกคนดูอู้ กล้องจะชัดไปไหนเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตปิด green screen นะ มันมันมองไม่ชัดอยากได้สีม่วงได้เลย ซี เอฟ ครับ โอ้ยสีนี้แม่โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย ดู ดูใกล้ๆฮะดูใกล้ๆสวัสดีครับพี่ยาวให้ดูดู ดู ไม่ต้องดูหน้าคุยดีนะหน้าใสมากใช้สบู่ เห็นไหม ดูลายผ้าไทยนะครับผ้าไทยของแท้ ผ้าแท้ครับ มันไม่ใช่ผ้าทั่วไปนะมันเป็นไหมแท้เนี่ยดู เวลาโดนแสงมันจะสวยแม่แม่สวยใดครับสวยครับพี่โอปอแมน อ่าสีม่วงพานเด้อจ้าโอ้ยจ้าอีหลีแล้วนะต่อไป ต่อไป สี สีแดงสีแดง สีอะไรเนี่ย สีสีทองแดง สีทองแดง เห็นปะเห็นปะ ไหมอุบลแมนครับผมไหมอุบล อ่ะ อันนี้ใส่ให้ดูสองอันแล้วนะ อันนี้สีชมพูเห็นไหม เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่ อ่า แม่ครับบอกกับแม่นะครับผลผักน้ำ อ่าเดี๋ยวบอกกับทีมงานครับแม่เพิ่นเป็นทีมงานนะสวัสดีครับพี่ฟ้าครับผม นี่เห็นบ่เห็นบ่เนี่ย เนี่ยเห็นไหม มีแต่อันงามๆพี่น้อง ใครอยากได้ดูเพิ่มเติม ซี เอฟ เพราะว่ามันเป็นรูปน้อยจะได้ส่งรูปใหญ่ให้ดูเนี่ยเบอร์เบอร์สีนี่ก็มีพุ่นนะ นี่คือตัวอย่างออเดิร์ฟนี่คือตัวอย่างออเดิร์ฟ ให้ดูเฉยๆ นะฮะใครอยากได้ ซี เอฟ มันมี มีประมาณ เท่าที่เห็นในสไลด์ล่ะครับสี่สิบห้าสิบสีพุ่นนะ อยากเบิ่งรูปซาซานแมนบออ่าทัก inbox คลิกไลน์ซักได้ครับแม่ <laughs> ซักได้ ซักได้ครับแม่ นะเดี๋ยวจะบอกวิธีการซักด้วยใครที่ ซี เอฟ ไปซักได้ครับผมใส่ประมาณหาเดือนสีกับบลอกเพราะผมใส่มาแล้วและมันจะมีสายคล้องคอให้ด้วยแถมให้สายคล้องคอ สายของคอแสดงว่าหมดนะฮะเดี๋ยววันต่อไปจะมาให้ดูสายคอแล้วก็แถมแถมอันนี้ให้ด้วย เอ่อแถมแถมเนี้ยเขาเรียกว่าผ้ากรองให้ด้วยเนี่ยผ้ากรองผ้ากรองกันโควิดได้นะทุกคนแต่ว่าอันเนี้ยใช้แล้ววันสองวันก็ทิ้งนะครับวันทิ้งแต่ว่าไอ้ตัวแมสเนี่ยก็กันได้กันได้อยู่แล้วนะฮะ ใส่แล้วถ่ายรูปเว้ยงามจะถามครับพี่เอ๋ว่าจะไหนว่าจะถามอะไรครับสวัสดีพี่จ๋าเชียงใหม่มาแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้อะไรก็ ซี เอฟ นะทุกคนสวัสดีครับพี่อินนะใครมีคำถามอะไรก็ถามมาได้เลยนะผมก็จะขอตัวลาลงไปแล้ว นะครับ ผมก็จะขอตัวลาลงไปแล้ว นะฮะก็ ขอให้ทุกคนแถมคุยดีไหมคุยชีวิตเอาใจเย็นคนใจเย็น ขอบคุณดอกกุหลาบจากพี่จ๋าสามดอกครับนะฮะสวัสดีทุกคนล้อมห้องนะคะ ซี เอฟ อะไรอุปกรณ์ไลฟ์สดไมค์ไฟขาตั้งกล้องกระทั่งแว่นตา นะฮะแถมคู่ใดเออหรือจะเป็นตัวแทนคุยดี้เด้อสบู่คุยดี้ตอนนี้บอกเลยกำลังเปิดรับ dealer รายใหญ่นะฮะสบู่น่าจะเสร็จประมาณต้นเดือนนี่แหละ รอฟังข่าวแล้วรอติดตามนะครับใครที่ได้เป็น ลาลาคือการขังงวงโอเคนะใครที่ได้เป็นตัวแทน โชคดีสุดๆนะครับวันนี้ นะครับใครสนใจ ซี เอฟ ตัวแทนได้นะครับผม เราก็จะมีกลุ่มสอนกันนะครับโอเคมือนี้ไปแล้วครับขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์หลับในอ้อมกอดจักรวาลหลับในอู่ทะเลบุญคิดหวังสิ่งไหนสมความปรารถนาขอให้มีผู้ติดตามเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านผู้ติดตามขอให้ทุกคนดังปังใน TikTok แล้วเราก็มาสร้างเส้นทางสีขาวสร้างเส้นทาง อ๋อไม่บุญทำแล้วสร้างเส้นทางสีขาวนี้ไปด้วยกันเนาะครับเนาะวันนี้มือนี้ผมคุยดี Mastery of TikTok ขอตัวล่าลงไปแล้วขอให้ทุกคนรับฝันดีราตรีสวัสดิ์พ้อกันใหม่มื้อสามทุ่มนะครับเด้อวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับใครมีอะไรสงสัยทัก inbox ได้เลยนะขอบคุณหลายๆครับ พอกันครับพอกันครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับ